สวัสดีครับ ข่าวด่วนล่าสุดทางการเมืองครับ ไม่ดูไม่ตามไม่ได้ครับเพราะว่ามีการยืนยันแล้วครับว่า4รัฐมนตรี ของท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา บัดนี้ได้ยื่นใบลาออกแล้วครับ เท่ากับว่านี่เป็นการเปิดฉากของการ เดินหน้าเพื่อที่จะ หาเสียงเต็มที่ของพรรคพลังประชารัฐ และไม่ต้องสงสัยนะครับว่าถ้าหากจากนี้ไป จะมีการ ประกาศเสนอชื่อให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นเบอร์หนึ่งของคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีภายใต้พรรคพปชร.รัฐมนตรีทั้ง4ท่าน ผมถามไปแล้วครับยืนยันนะครับว่าได้ลาออก ผมถามไปที่รัฐมนตรี สุวิทย์เมสินทรีย์รัฐมนตรีวิทยาศาสตร์ว่าจริงหรือที่มีข่าวว่าลาออกบอกว่าจริงครับ ขณะเดียวกัน ท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรม ท่านอุตมะ สาวนายนซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคผมถามไปท่านก็บอกว่าเรียบร้อยครับ เพราะว่ารัฐมนตรีทั้ง4ที่เป็นมือขวาของรองนายกรัฐมนตรี สมคิดจาตุศรีพิทักษ์บัดนี้ได้ตัดสินใจที่จะยื่นใบลาออกเพื่อให้เกิดความโปร่งใสชัดเจนว่าบัดนี้ได้ลงสู่การเมืองเต็มตัวแล้วครับ นั่นก็คือรัฐมนตรีอุตสาหกรรมคุณอุตมะหัวหน้าพรรค คุณสนธิรัตน์ เลขาธิการพรรครัฐมนตรีพาณิชย์ คุณสุวิทย์เมสินทรีย์รัฐมนตรีวิทยาศาสตร์ และคุณกอบศักดิ์ภูตระกูล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนี่ก็เท่ากับเป็นการเปิดฉากอย่างเป็นทางการว่าจะเป็นการแข่งขันต่อสู้กันทางการเมือง โดยที่จะเป็นแกนนำสำหรับที่จะให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีบทบาทหน้าที่ในการ บริหารประเทศต่อไป คำถามต่อมาก็คือว่าแล้วจะมีคนเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ณวันนี้พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่ายังไม่ได้รับปาก และยังไม่มีใครทาบทามมา แต่ก็ไม่ต้องสงสัยครับแวดวงการเมือง ยืนยันตรงกันนะครับว่า ยังไงยังไง พรรคพลังประชารัฐก็จะต้องเสนอชื่อหรือว่าไปขอร้อง ให้พลเอกประยุทธ์มาเป็นเบอร์หนึ่งของคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าหากพรรคนี้สามารถที่จะรวมเสียง เพียงพอที่จะตั้งรัฐบาลได้สำเร็จหลังเลือกตั้งวันที่ 24 มีนาคม ก้าวนี้ถือว่าเป็นก้าวใหญ่ครับเพราะว่ามีคนถามมาตลอด ว่าสี่รัฐมนตรีที่ไปตั้งพรรคการเมืองนั้นเนี่ยเมื่อไหร่จะลาออก เพราะว่าจะเป็นการแสดงความ พร้อมที่จะสู้กันอย่างยุติธรรม level playing field หมายถึงว่าสนามแข่งขันเนี่ยจะต้องเท่าเทียมกัน จะต้อง ให้โอกาสคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในฐานะควบคุมกำกับกลไกรัฐเนี่ยได้แข่งขันกับ พรรคที่ ต้องถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลชุดนี้ รัฐมนตรีทั้งสี่ท่านก็พูดมาตลอดว่าเมื่อจังหวะจะโคนให้ เหมาะสมเนี่ยก็จะยื่นใบลาออก หลายคนก็ยืนยันนะครับว่า ไม่ลาออก ไม่ได้ เพราะว่านี่คือกติกาถึงแม้ว่ารัฐบาลชุดนี้จะบอกว่าไม่ใช่รัฐบาลรักษาการแต่เป็นรัฐบาลมีอำนาจเต็มก็จริง แต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือว่าการแข่งขันครั้งนี้คือการแข่งขันเพื่อความชอบธรรมด้วย มองกันว่าความชอบธรรมของพลเอกประยุทธ์ที่จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบหนึ่งนั้น จะต้องลงจากเก้าอี้ ที่มีอำนาจมาตรา 44 ที่มีอำนาจสั่งการระบบราชการได้ทั้งหมด ลงมาแข่งขันกันอย่างเป็นธรรมหาเสียงกับประชาชนพร้อมๆกัน รัฐมนตรีทั้ง 4 ท่านนี้ตอนที่เริ่มแรก ก็มองว่า จะ ยังทำงานพร้อมกันไป จันทร์ถึงศุกร์ทำหน้าที่รัฐมนตรีเสาร์อาทิตย์ทำหน้าที่หาเสียงให้กับพรรคพลังประชารัฐแต่ว่าแน่นอนครับทำไปทำมาก็ไม่สามารถจะทำให้ผู้คนมีความรู้สึกว่าอย่างนี้เป็นธรรม ดังนั้นวันนี้เมื่อมีการประกาศว่าทั้งสี่รัฐมนตรีได้ยื่นใบลาออก จะมีผลพรุ่งนี้เลยนี่นะครับ ก็แปลว่าท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา จะต้องตัดสินใจละ ว่าจะลาออกด้วยหรือไม่ และบทบาทของรองนายกรัฐมนตรีสมคิดจาตุศรีพิทักษ์จากนี้ไปจนถึงวันเลือกตั้งเนี่ย จะอยู่ตรงไหน มีหลายคนบอกครับว่า ชื่อของคนที่จะถูกเสนอให้เป็นนายกรัฐมนตรีในรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย น่าจะเป็น 1 พลเอกประยุทธ์ 2 คุณสมคิดและ 3 หัวหน้าพรรคคุณอุตตมะ เมื่อเกมออกมาอย่างนี้คือ 4 ท่านลาออกเนี่ยก็ต้องมองก้าวต่อไปครับว่า จะเดินหน้าต่อไปอย่างไร และใครจะเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีจนถึงเลือกตั้งถ้าหาก พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจ หนึ่งรับข้อเสนอของพรรคพลังประชารัฐให้เป็นเบอร์หนึ่งของตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ถ้ารับปั๊บคงจะนั่งอยู่ในตำแหน่งนายกไม่ได้ ถ้ารับปั๊บแล้วให้พลคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รักษาการนายกรัฐมนตรีได้หรือเปล่า ก็จะมีเสียงครหานินทาอยู่ระดับหนึ่งแหละ แต่ว่า ถ้าหากไปทั้งลำเลยพลเอกประยุทธ์ก็ลาออกสีรัฐมนตรีลาออกคุณสมคิดก็ลาออกเพื่อแสดงสปิริตเนี่ย มันก็จะเกิดช่องว่างพอสมควร จากนี้ไป 29 มกราจนถึง 24 มีนาคม ก็ถือว่าเป็นช่วง 2 เดือนเต็มๆที่จะต้องมีการ ดูว่า ใครจะดูแลรักษาบ้านเมืองในช่วงนี้ กติกาที่เคยเป็นประเพณีปฏิบัติมาตลอดเนี่ย ไม่สามารถที่จะถือเป็นหลักเกณฑ์ เพราะว่าครั้งนี้ถือว่ารัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจน ว่า รัฐบาลนี้สามารถจะมีอำนาจบริหารประเทศไปจนถึงวันเลือกตั้งไม่ใช่รักษาการเพราะว่ารักษาการแปลว่า รัฐบาลอยากจะไม่ตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญในเรื่องนโยบายหลักๆที่จะนำไปสู่การ ถูกครหานินทาได้ว่าใช้อำนาจ ในสิ่งที่ควรจะรอให้รัฐบาลใหม่ มาตัดสินมากกว่า แต่ถึงกระนั้นก็ตามถึงแม้รัฐธรรมนูญจะเขียนไว้ว่ามีอำนาจเต็มที่ก็ตามเนี่ย สิ่งที่จำเป็นจะต้อง แสดงให้ประชาชนเห็นว่าเป็นสุภาพบุรุษ ทำตามกติกาไม่เอาเปรียบคู่แข่งก็คือต้องไม่ตัดสินอะไรที่เป็นนโยบายหลักๆที่จะทำให้รัฐบาลใหม่ที่มาจะเป็นใครก็ตามเนี่ยรู้สึกว่า ไปผูกมัดเขาไว้ล่วงหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณโครงการ พื้นฐานโครงการ EEC โครงการสร้างทางรถไฟไทยจีนซึ่งจะต้องใช้เงินต้องกู้เงินมาทำเนี่ยและเกี่ยวข้องกับนโยบายต่างประเทศนโยบายความมั่นคงด้วยเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้อง สามารถทำให้เกิดความโปร่งใสและชัดเจน ผมเชื่อว่าพรรคการเมืองทั้งหลาย วันนี้เมื่อได้ข่าวนี้ก็ คงจะ เตรียมการ คงจะมียุทธศาสตร์คงจะเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกตามไปด้วย สนามแข่งการเมืองจึงคึกคักมีสีสันมากขึ้นอย่างชัดเจน และอย่าได้แปลกใจนะครับถ้าหากพลเอกประยุทธ์จะประกาศว่าบัดนี้ ข้าพเจ้า เป็นนักการเมืองเต็มตัวพร้อมที่จะ หาเสียงแข่งขันกับทุกท่านนำเสนอนโยบายที่น่าจะทำให้เกิด ภาพเปรียบเทียบระหว่างพรรคที่นำโดยรัฐมนตรีของท่านและเชิญท่านมา เป็นผู้อาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้กับพรรคอื่นๆโดยเฉพาะ พรรคเพื่อไทย ซึ่งมีคนมองว่าเป็นคู่แข่งสำคัญ ของพลังประชารัฐหรือพลังประชารัฐนี่แหละจะเป็นคู่แข่งสำคัญของพรรคเพื่อไทย ก็กลายเป็นว่ามีทางเลือกคนที่มาเป็นนายกเนี่ยตอนนี้อยู่สองคนก็คือพลเอกประยุทธ์ด้านหนึ่งของพลังประชารัฐ กับอีกด้านหนึ่งพรรคเพื่อไทยซึ่งยังมองไม่ชัดเจนนะครับว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่งในรายชื่อของพรรคนี้ที่จะเสนอตนเป็นนายกรัฐมนตรี ก็มีอยู่สองคนแหละครับคุณสุดารัตน์เกยุราพันธ์และคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ซึ่งก็ยังไม่แน่ครับ ว่าตกลงคุณชัชชาติเนี่ยกับคุณสุดารัตน์เนี่ยใครจะเป็นเบอร์หนึ่ง คุณสุดารัตน์ก็พยายามจะยืนยันนะว่านี่เป็นการทำงานเป็นทีม คุณชัชชาติก็พูดทำนองเดียวกันครับบอกว่ามากันเป็นทีม ไม่ได้ต้องการที่จะให้ใครโดดเด่นกว่าใคร แต่ก็หนีไม่พ้นครับว่าถึงจุดหนึ่งกรรมการบริหารของพรรคโดยทางการแล้วเนี่ยจะต้องตัดสิน ว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่ง แต่ว่าหลายคนก็มองว่าพรรคเพื่อไทยนี่คงไม่ใช่เป็นกรรมการบริหารตัดสินละมั้ง ท้ายที่สุดคงจะเป็นคนที่อยู่แดนไกลจะเป็นคนจิ้มเป็นคนกดปุ่มละมั้งว่าใคร ก็มีการออกข่าวกระซิบกระซาบกันนะครับว่า ท้ายที่สุดน่าจะเป็นคุณสุดารัตน์เพราะว่าได้วางตัวคุณชัชชาติเอาไว้ เป็นผู้สมัครผู้ว่ากทมในนามพรรคเพื่อไทย นี่ก็จะเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจนะครับถ้าหากมีการมองว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยให้คุณสุดารัตน์คุณหญิงสุดารัตน์เป็นคู่แข่งด้านนายกรัฐมนตรีและให้คุณชัชชาติเนี่ยไปปักหลัก การเมืองกทมเป็นผู้ว่ากทมแต่ช่วงนี้ต้องช่วยกันหาเสียงก่อน ให้ได้เสียงที่นั่งสำหรับพรรคเพื่อไทยและพันธมิตรพรรคเพื่อไทย ได้รวมกันแล้วเนี่ย เพียงพอที่จะตั้งรัฐบาลได้ เกิน200ขึ้นไปไปจับมือกับพรรคกลางๆพรรคเล็กๆเพื่อจะตั้งรัฐบาลได้ให้คุณสุดารัตน์เป็นนายกหรือว่าใครก็ตามแต่เนี่ยจากนี้ไปจนถึงจุดนั้นเนี่ยที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้แต่คุณชัชชาติซึ่งก็พูดน่าสนใจว่าใครที่บอกว่าคุณชัชชาติเป็นที่รู้จักเป็นที่ชื่นชมยินดีของประชาชนคนไทยนั้นเนี่ยคุณชัชชาติก็ถ่อมตนนะครับบอกว่าอาจจะรู้จักผมในที่กรุงเทพละมั้ง เพราะว่าจริงๆแล้วคุณหญิงสุดารัตน์อาจจะเป็นที่รู้จักมากกว่า ดังนั้นต้องจับตาดูเลยครับ ว่า ยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยกับพรรคพลังประชารัฐเนี่ย เล่นยังไงเอายังไง เพราะว่า นี่คือสองค่ายใหญ่ทางการเมืองที่แข่งขันพันตูกันด้วยทั้งตัวบุคคลและด้วยนโยบาย ก็แปลว่า จุดเริ่มต้นของการวิ่งถ้าจะมองว่าการวิ่งจริงๆของสองค่ายนี้โดยนำโดยพลเอกประยุทธ์ด้านหนึ่งและอีกฝ่ายหนึ่งที่นำโดยคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยก็คือกรรมการยิงปืนขึ้นฟ้าเปรี้ยงตอนนี้ออกวิ่งแล้วครับก่อนหน้านี้เป็นการซ้อมก่อนหน้านี้เป็นการหยั่งเชิงกันมากกว่า ดังนั้นการลาออกของ4รัฐมนตรี ของรัฐบาลชุดนี้ วันนี้ ที่จะมีผลพรุ่งนี้ จึงเป็นเรื่องที่มีความหมาย สร้างสีสัน เปิดเกม ให้เห็นบรรยากาศแห่งการแข่งขันที่น่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่ง ความจริงเมื่อรัฐมนตรีก้าวลงจากตำแหน่งเพื่อเปิดโอกาสให้เป็นการแข่งขัน หาเสียงด้วยนโยบาย ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ มีบางคนอาจจะวิเคราะห์ว่าเอ๊ะพลเอกประยุทธ์อาจจะไม่รับ เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐในจังหวะนี้รอจังหวะสอง จังหวะสองนี้ก็แปลว่าการพยายามเลือกครั้งแรกไม่สำเร็จเพราะไม่มีพรรคไหน สามารถระดมเสียงเพียงพอ ตามรัฐธรรมนูญนี่ก็จะมีก๊อกสองครับก๊อกสองนี้ก็จะไปเชิญ ใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นสส มาเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งถ้าคิดอย่างนั้นวางกลยุทธ์ อย่างนั้นนี่ก็อาจจะเสี่ยงพอสมควรนะครับ ก็อยู่ที่จริงๆแล้วเนี่ยกุนซือของพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประยุทธ์เองจะตัดสินใจอย่างไร เพราะว่านี่เป็น กลเกมที่ลุ่มลึกแต่ขณะเดียวกันเชื่อไหมครับ ว่าไม่มีใครรู้หรอกแม้กระทั่งพรรคการเมืองเนี่ย ไม่มีใครรู้ว่าผลเลือกตั้งจะออกมาอย่างไร ทุกคนก็เดาได้ ทุกคนก็ประกาศแสดงความมั่นใจให้กับประชาชนได้แต่ไม่มีใครสามารถที่จะ มั่นใจได้ว่า ข้อมูล การคาดหวังบทวิเคราะห์ที่ทำอยู่ขณะนี้เนี่ย มันเป็นจริงไหม เพราะการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่เหมือนกับ ทุกครั้งที่ผ่านมาและต้องไม่ลืมว่าการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายในประเทศไทยนั้นเกิดขึ้นมา7 ปีก่อน บรรยากาศปัจจัย ทัศนคติของคนไทยต่อการเลือกตั้งเมื่อ7 ปีที่แล้วกับปีนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ นี่ก็แปลว่าเรากำลังมองเห็น สิ่งที่กำลังเกิดความเปลี่ยนแปลงทั้งหลายเนี่ยที่เราไม่สามารถจะคาดการณ์ได้ อย่าง มีสีสันมาก มันสนุกตรงที่ว่าไม่มีใครรู้จริง ทุกคนสามารถที่จะเดาได้ ทุกคนสามารถที่จะบอกได้ว่าน่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าไม่มีใครสามารถที่จะบอกได้ว่าฉันมั่นใจ 100% ว่ามันจะเป็นเช่นนี้ เพราะว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ ใหม่สำหรับทุกคนแม้กระทั่งจะบอกว่า มี ความเก๋าอยู่ นักการเมืองเก่าๆนักการเมืองที่ใครๆก็รู้จัก เป็นกูรูทางการเมืองเชื่อผมสิครับ เขาเหล่านั้นก็ไม่รู้จริงหรอก เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยคนที่ไปหย่อนบัตร จะเป็นคนตัดสิน มีคนรุ่นใหม่ที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรก7 ล้านคนนี่ก็เป็นปัจจัยหนึ่ง ปัจจัยที่จะทำให้ เกิดความไม่แน่ว่า จากนี้ไป ผลการเลือกตั้งจะออกมาเข้าข้างไหนอย่างไร ชนชั้นกลาง ก็แบ่งกัน คนที่เบื่อการเมืองแบบเก่าๆก็มี คนที่อาจจะยัง มีแนวโน้มหย่อนบัตรแบบเก่าก็มี 50-50 หรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้ การที่นักการเมืองไปลงพื้นที่ตอนนี้ไปภาคอีสานภาคใต้ภาคเหนืออย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นั้น ก็ยังเป็นการหาเสียงแบบเก่าพอสมควรไปขึ้นเวทีขึ้นหลังคารถ แต่โซเชียลมีเดีย อาจจะเป็นตัวตัดสินก็ได้ครับ แต่ที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียขณะนี้เนี่ยกกต.ก็ยังไม่ออกกฎเกณฑ์กติกามาชัดเจนก็จึงทำให้เรามองไม่ออกครับว่า ผลจากการหาเสียงผ่านโซเชียลมีเดียนั้นเป็นเช่นไร จะมีผลต่อคนรุ่นไหน บางคนมองว่าโซเชียลมีเดียมีผลต่อชนชั้นกลางหรือว่าคนรุ่นใหม่ก็ไม่จริงนะครับเพราะคนที่เล่นโซเชียลมีเดียเช่น Facebook ก็จะมีคนวัย 40-50 ขึ้นไม่น้อย ส่วนคนรุ่นใหม่หนีไปเล่น Twitter มากขึ้นจริงหรือเปล่าไปเล่น Instagram มากกว่าหรือเปล่าและพรรคการเมืองทั้งหลายจะหาเสียงโดยวิธีไหน ผ่าน โซเชียลมีเดียก็ยังกำลังประเมินกันอยู่เพราะเพิ่งเริ่มต้น ฉะนั้นช่วงหาเสียงอยู่ประมาณ2 เดือนจากนี้ไปนี่เป็นช่วงที่น่าสนใจมากเป็นช่วงที่ทุกคนจะต้องจับตาดูและจะต้องประเมินกัน วันต่อวันเลยก็ว่าได้ แต่ว่าที่ผมตัดเข้ามาข่าวด่วนเพราะว่า ยืนยันว่ารัฐมนตรีทั้ง4ท่าน อาจจะมากกว่านั้นหรืออาจจะ อะไรตามมาไม่รู้ ผมซักถามผ่าน โซเชียลมีเดียไปแล้วครับทั้งรัฐมนตรีอุตมะกับรัฐมนตรีสุวิทย์บอกถูกต้องข่าวนี้ถูกต้องเป็นเช่นนั้นจริง จากนี้ไปจะเป็นอย่างไร ติดตามครับ ผมก็จะใช้ suthichai live นี้เพื่อจะเป็นสื่อติดตามอธิบายวิเคราะห์สัมภาษณ์ เล่าเบื้องหลังให้ฟังอย่างใกล้ชิดจากนี้ไป ขอให้ถือว่านี่เป็นเวทีที่ทุกท่านสามารถมาเกาะติดข่าวนี้มาแลกเปลี่ยนกันและมาตรวจสอบข่าวครับ ไม่เอาข่าวลือเอาข่าวจริงถ้ามีข่าวลือต้องตรวจสอบเป็นข่าวจริงต้องวิเคราะห์ว่าก้าวต่อไปจะเป็นเช่นไร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ